เบบี้เกนถือว่า
เบบี้เกนเถอะโอเค
สักพักขาย
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจนค่ะ
น้องกาย เบบี้เกน
เราพ่ออินอยู่หลังกล้องนะคะ
วันนี้นะคะ
วันนี้อะไรคะของเขิงนี่เต็มไปหมดเลยค่ะยังไงคะ
วันนี้เราจะไป
จะย้ายออกจากบ้าน
ช้อปปิ้งงานแสดงสินค้าของเด็กค่ะโอเค
อ๋อที่เมืองทองธานีนะคะ
ถูกและขึ้นชื่อว่าเมืองทองธานีหลายคนคงนึกถึงความหาที่จอดยากความรถติดและความค่าที่จอดแพง
คือเวลาที่มีงานจัดงานจัดแสดงสินค้าเนี่ยนะคะ
คนจะเยอะมาก
แล้วก็ที่จอดรถก็หายากแล้วเราก็ต้องเสียเวลาในการวนตลอดเลยนะ
ถูก ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดในการจะไปเมืองทองธานีนั่นก็คือแท็กซี่ค่ะ
ดังนั้น แล้วเราจะยังไงคะ
แต่วันนี้นะคะแม่แอนได้เรียก รถล่วงหน้าไว้แล้วนะคะและไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดานะคะวันนี้เราจะไปด้วยรถแคปค่ะ
รถแคป รถแคปคืออะไรคะ
รถแคปนั่นคือ VIP แท็กซี่สไตล์ลอนดอนลอนดอนค่ะ
ลอนดอน
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงแล้วก็มันมีอะไรดีบ้างรวมทั้งมีโปรโมชั่นดีๆแล้วก็มีสิทธิพิเศษนะคะให้กับคนที่ดูคลิปด้วยละกัน
ใช่ค่ะส่วนลดนะคะโอเค ถูกต้อง
นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะโอ้ยดูเหมือนรถแคปจะมาแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆด้วยดูสิ ดูรถเขาสิโอ้โห
เหมือนเป็นไงคะสมฐานะมาดามไหมคะ
ฮะ เหมือน <laughs> เป็น VIP แท็กซี่สไตล์ลอนดอนจริงๆนะคะเหมือนแบบรถอังกฤษนะผู้ดีอังกฤษนะ ไปแล้วไปแล้ว คือของแคปเนี่ยรถเขาค่อนข้างกว้างนะฮะแต่ว่าเก้าอี้เนี่ยจะไม่เหมือนแท็กซี่ปกติ
ใช่
นะคะก็คือว่าห้องโดยสารเขาเนี่ยผู้โดยสารจะนั่งหันชนกัน
หันหน้าชนกันได้
นั่งได้ถึง5คนนะฮะนี
ใช่ค่ะและที่สำคัญที่แม่สังเกตนะมี
่
safety belt ทุกจุดเลย
โอ้จริงๆด้วยค่ะ เดี๋ยวพ่ออินขอเอาของขึ้นรถก่อนนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ห้องโดยสารของแคปเรียบร้อยนะฮะเราออกเดินทางไปที่เมืองทองธานีนะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เบบี้เกนได้นั่ง
ถูกต้อง
นอกจากเบบี้เกนแล้วก็มีแม่แอนด้วยนะฮะทุกคนเลยดีกว่า
จะบอกว่าครั้งแรกของทุกคนน่ะ
เคยนั่งไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะจุดแรกที่อยากจะพูดถึงนะคะหนึ่งก็คือว่าเรื่องของ
ความปลอดภัย
ผู้โดยสารห้องเขาเรียกว่าห้องผู้โดยสารกับห้องคนขับเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีเป็นฉากกั้นอย่างนี้ดังนั้นอย่างแรกเลยปลอดภัยคนขับก็ไม่ต้องกลัวผู้โดยสาร
ฉากกั้น ถูกต้อง ไม่สามารถเอามาจี้คออะไรอย่างนี้
หรือว่า ผู้โดยสารก็ไม่ต้องกลัวคนขับนะคะ
ต้องค่ะ
รวมทั้งเนี่ยนะคะเขา
ไม่ป๊าป๊าเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้มาม่าว่ามันเป็นการป้องกันเชื้อโรคด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนขับเขาพบเจอใครมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แต่ช่วงนี้มันมีโรคระบาดโควิดนะคะก็จะมีการฆ่าเชื้อแล้วก็การแยกอากาศอย่างเงี้ยมันก็จะปลอดภัยระหว่างกันนะฮะ
ใช่ใช่
social distancing นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะรวมถึงการจ่ายตังค์ของที่เนี่ยนะโอนเงินเนาะหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
cashless ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจ่ายผ่าน QR code ถ่ายผ่านอะไรได้นะฮะมันก็ลดการ contact เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานของที่นี่บ้างนะ
ใช่ค่ะ
คะของแคปเนี่ยนะคะด้านซ้ายมือของ ห้องผู้โดยสารนะคะนี่จะมีปุ่มมากมาย ไว้กดเล่นใช่ไหมลูก
ไม่ใช
ฮะไม่ใช่
่ ค่ะ
<laughs> อันนี้นะปุ่มแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า คือเนื่องจากว่าห้องโดยสารน่ะกับห้องคนขับอ่ะมันแยกกันดังนั้นเนี่ยเวลาคุยกันนะฮะ เราก็จะต้องกดอย่างนี้เป็นอินเตอร์คอมสวัสดีครับพี่คนขับ อย่างนี้ก็จะได้ยินแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยนี่เวลาถ้าเรากดปิดเวลาเราคุยอะไรกันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ยินไงมันก็เป็นความ
มีคุยผ่าน
privacy อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นไฟนะคะนี่เป็นไฟ
นี่
นะคะ
ตรงนี้
แอร์นะคะแล้วก็แอร์เนี่ย มันร้อนเย็นอะไรเงี้ยปรับได้แล้วก็ปรับไปปรับมาไม่ได้พัง <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
นะคะ รวมถึงด้านนี้นะคะถ้ามีไฟสีแดงเนี่ยแสดงว่านี่มันจะมีทั้งสองข้างเลยไฟสีแดงอันนี้แสดงว่าประตูเนี่ย ล็อกดีแล้วปิดปลอดภัยดีแล้วสามารถออกรถได้อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ปาแล้วถ้าปุ่มนู้นอะ
ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็น SOS อ่ะห้ามกดเล่นนะกดเล่นมีความผิดนะ
กฎหมายนะคะ
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าแชร์เน็ตให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยจะไปแชร์ทำไมลูกนี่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 บนรถเขามีฟรี Wi-Fi on board
ว้าว
แค่สแกนนี้นะใช้งานได้เลย
โอเค
เกนบอก
ดูคลิปสบายเลยนะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะนี่เขายังมี เป็นคล้ายๆช่อง USB ค่ะเสียบให้เราชาร์จแบตได้ ซึ่ง สบายเลยงานนี้
นี่มาชอบมีที่วางแก้วน้ำด้วย
เหมือนมี power bank ด้วยเนาะตอนนี้มีที่วางแก้วด้วยนะคะนี่ยืมหน่อยยืมหน่อย วางงี้นะคะ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นของเล่นของเบบี้เกนนะอะไรที่ใกล้ลงถังขยะนั่นแหละเบบี้เกนจะชอบบ้าง <laughs> น้ำเต้าทองลงอ่ะ เบบี้เกนถ้าเราอยากนั่งแบบเนี้ย ต้องทำไงครับเบบี้เกน
เป็นพี่เกณฑ์จะตอบได้ไหม
เบบี้เกนงง เบบี้เกนงง
สำหรับใครที่อยากใช้บริการ cab นะคะ ง่ายๆเขาสามารถเรียกรถ cab ได้3วิธีนะคะวิธีแรกนั่นก็คือเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
วิธีที่2ก็คือโทรผ่าน call center นะคะ วิธีที่3เนี่ยก็ง่ายเลยค่ะแล้วก็
จะมีรถแคปนะคะจอดรออยู่หน้าเดอะมอลล์ทั้ง7สาขารวมทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ที่เอ็มควอเทียร์แล้วก็ไอคอนสยามด้วย
อ๋อโอเคใครอยากจะ
ใช่
นั่งหรูๆแบบนี้นะคะโห
สบายมาก นี่นอกจากใช้บริการเป็นรายเที่ยวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เรายังสามารถแบบ เรียกไปส่งสนามบินได้ด้วยนะ
อ๋อจริงค่ะ
เพราะว่าที่รถเนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่เยอะ
นี่เดดู กว้างพอสมควรตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งกระเป๋าเดินทางได้หรือว่าด้านหน้าที่เราตอนนี้นะเราไว้รถเข็นน้องเกณฑ์อ่ะก็คือไว้ข้างหน้าอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ สามารถ วางกระเป๋าใบเล็กๆได้เหมือนกัน
รวมถึงเราสามารถเรียกล่วงหน้าหมายถึงจองนะคะจองพระแบบเอ้ยรู้ว่าพรุ่งนี้จะไปเราเรียกล่วงหน้าได้เหมือนตั้งเวลาไว้ได้ด้วย
ใช่ อ่านข้อมูลมาว่าเขาสามารถแบบเรียกเป็นเหมาชั่วโมงได้ด้วย
อย่างตอนนี้นะคะเราก็เป็นแบบเหมานะคะทางแคปเนี่ยนะคะก็คือบริการเราเนี่ยก็คือทั้งไปและกลับเลยนะคะ
ใช่ ต้อง
ระหว่างที่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปกินข้าวก่อนหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วค่อยไปเดินงานแล้วเขาก็จะรอรับเรากลับมาที่บ้านอีกทีหนึ่งโอ้ดีไหมดีไหมเบบี้เกนเบบี้เกนไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
Wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round,
On the bus all through the town ที่จะไปเดินงานแสดงสินค้านะฮะนี่เราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวปลาร้านดังค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปลาทีวีสี3 <laughs> หรือก๋วยเตี๋ยวปลาเมืองทองเนี่ยแหละฮะเราเคยมากินแล้วร้านนี้อร่อยดี
ไม่มีที่จอดรถ
ไม่มีที่จอดรถค่ะดังนั้นนั่งแท็กซี่มาก็จะเขาเรียกว่านั่งแคปมาก็จะได้กิน ไปลงเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราโทรเรียกนะคะพี่เขาจะอยู่กับเราตลอดงานวันนี้
ได้กระเป๋าค่ะกระเป๋าไว้นี่ค่ะ
ได้ค่ะฝากของส่วนหนึ่งไว้สำหรับคนที่
คนที่รอโปรโมชั่นอยู่นะคะ
นะคะ
เพียงกรอกโค้ดนะคะ 2MD30 นะคะรับส่วนลดไปเลยนะคะ30 บาทไม่จำกัดทริปนะคะภายใน 30 พฤศจิกายนปี 63 ค่ะ
นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีกิจกรรม Giveaway นะฮะ
ใช่ค่ะแจกฟรีไปเลยนะคะ3ทริปด้วยกันนะคะ
ติดตามได้ที่ Facebook 2madam.com เที่ยวและไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวนะคะกิจกรรมก็เดี๋ยวรอดูในโพสต์ที่กิจกรรมอีกทีนึงนะฮะ
ได้ค่ะสำหรับคนที่ดูใน YouTube นะคะก็ตามไปที่เพจ Facebook แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน เสร็จค่ะยืนรอรถมารับสวยๆวู้ขึ้นเลยเปิดเลยลูกเปิดเลยเอ้า <laughs> เปิดลูกอ่ะ ไป ขึ้นเลยเลย ตอนนี้เราก็ถึง เมืองทองธานีนะฮะ
ใช่แล้วนี่กำลัง
ราชรถจอดเกยหน้างานพอดีนะฮะไม่ต้องวนหาที่จอดให้มันประสาทเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ถูกต้อง เสียเวลาด้วยค่ะ
นะคะ ดูเบบี้เกนจะหลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลงตรงนี้ก็ถึงงานเรียบร้อยค่ะเอาของลงเดี๋ยว เมื่องานเสร็จเราโทรบอกโชว์พี่โชเฟอร์อีกทีนะครับ ครับ
อ๋อ
เบบี้เกนถือว่า
เบบี้เกนเถอะโอเค
สักพักขาย คุณอันนี้อะไรฮะ
สวิมคิสค่ะ
อ๋อเป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำเด็กนะฮะ
ที่เบบี้เกนเรียนอยู่นะคะ
มีคลิปออกมาแล้วด้วยเนาะอุ้ยคิดถึงไหมนี่มองอะ
อันนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ everyday skincare นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นครีมทาหน้าทุกวันใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ
คืออะไรฮะ
เบบี้เกนหลับปุ๋ยเลยของเยอะมากเลยนะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยน้องเกดเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อย
โอเควันนี้นะคะจบการซื้อของช้อปปิ้งให้เบบี้เกนแล้วก็เราทั้งครอบครัว นี่ออกมาปุ๊บนะคะรถก็มารอเราเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะป๊าป๊า
ดูซิว่าของเยอะขนาดนี้รถแคปเนี่ย
ดู
จะไหวไหม
<laughs>
นะค่อยๆย่อยออกมาก่อน ดู เดี๋ยวต้องพับรถเข็นนี้ก่อน
เยอะมากค่ะป๊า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 ทำอะไรลงไปคะ
ใครครับใครทำอะไรลงไป ยอมรับมาซะดีๆใคร
ไม่ใช่หมาม้า
ไม่ใช่มาม่า
เฮ้ยแต่ของข้างช่องข้างหน้าเขาก็จุของได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห
อะไรป๊าป๊ามันอยู่ข้างหน้าหมดเลยเหรอ
โอ้โห หมดครับเอาอยู่นี่
สุดยอดค่ะ
ครับเลยครับผมแม่เรียกว่าสะดวกสบายฮะก็เป็นการ option หนึ่งในการเดินทางนะฮะสะดวกสบายจริงๆ
เดี๋ยวที่ยังเหลือเยอะแยะเลยมาขอวิ่งเข้าไปช็อปอีกหน่อย
ไม่เอาแล้วปิดคลิปมาลาก่อนดีกว่าค่ะอย่าลืมติดตามพวกเราเพิ่มเติมในคลิปต่อไปนะบ๊ายบายค่ะ
นะคะ บ๊ายบาย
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 สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย